ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ตอนนี้ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โอเค เสียงน่าจะดีอยู่ เดี๋ยวเราเข้าสถานีตำรวจกันดีกว่า <coughs> ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนานนะครับ พอดีแบบเล่นเกมช่วงนี้ติด Free Fire แต่ พอดีขึ้นแรงแดงแล้วครับ อ๋อกุญแจมือว่า ทิ้งไปดิเอามาทำไมวะ ห้องขัง โคตรเท่ ดังฟิงฟุงฟิงฟุง เฮ้ยมันใครเรียกมันใครฟัน ใครบีบแต่วะ ขโมยรถอะไรเจ้าหน้าที่ตำรวจขโมยรถ อยู่นะครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ไปด้วยไป ลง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 บ๊ายบาย ไฟ <coughs> นั่นเนาะโคตรแรง เดี๋ยวไปซื้อบ้านดีกว่า ไปหาบ้านดีกว่า อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ชื่ออะไรเนี่ย บุคคาเว่นนะ จอดกลางถนนเลยเป็นตำรวจไม่ต้องกลัวเลย <coughs> เสียงแหบวะเฮ้ย เอาบ้านกี่ชั้นดีวะ เฮ้ยอันนี้สวยดีอันนี้สวยดี เปิดลงรถ จะเอารถเข้า นั่งไปฟังไอ้หนุ่ม นี่ทะเบียน Bo Barasta อ๋อเข้าเข้าเข้าจอดรถ ปิดไฟจราจรเอ้ยปิดไฟไซเรน ดีกว่า Hospital ใส่ชุดตำรวจเดี๋ยว ทำงานเป็นหมอดีกว่า คนไข้ฉีดยานะคะอ๋อไม่มี เฮ้ย นี่คืออะไร ห้องเอ็กซเรย์ เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยออกไม่ได้ อ๋อโอ้โห อะไรครับเนี่ยตรงนี้มันคืออะไร ตรงนี้มันคืออะไรครับเนี่ยโอ้ใหญ่จังเลย ห้องหมอแล้วเอาตูดมาใส่จะฉีดยา ไปเก็บเข็มมาแล้วไปภายในดีกว่าสนามบิน ไปทางออกเลย อืม เฮ้ย ธนาคารนี่ว่ะ เดี๋ยวตำรวจปล้นธนาคารกัน อ๋อ อ๋อบัตรเครดิต เก็บไว้ก่อนเอ้ย กดผิดเก็บไว้ก่อน อันนี้ห้องรับธนาคาร อันนี้ตู้ ATM เดี๋ยวเรากดตังค์กันนะ ไอ้เหี้ยจะกดตังค์ กดตังค์ยังไงวะ ยืนดิ เหี้ยกดตังค์ไม่ได้ กูใส่จะเอาเงินได้ไหนฮะ เอ้า เป็นพนักงานธนาคารเฉย อันนี้ห้องรับธนาคาร เราต้องเป็นพนักงานธนาคารมาถึงจะเข้าได้ มาผมเป็นพนักงานธนาคารครับ เฮ้ย เข้าไม่ได้ เสียงอะไรวะ เล่นอะไรไม่ได้ เสียงประตูมันเสียงประตูอะไรวะ เฮ้ย เอ้า เปลี่ยนเสื้อไปแล้ว เดี๋ยวว่ายน้ำกันแล้วกัน โอ้โห เย็นสบาย อ่าฮะชื่นใจเหลือเกิน โอ้ ดำน้ำ โอ้ โอ้โห ดำเลย เดี๋ยวเล่นสไลเดอร์ดีกว่า ง่วงนอนแล้วนะ เล่นสไลเดอร์ เฮ้ย โอเค let's go โอ้โห หัวดิ่งไอ้เหี้ย หัวดำเลย ไม่รู้จะเล่นอะไรละ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ